สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ในโลกของเรานั้นมีสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างอยู่มากมาย ทั้งตึกร้าง บ้านร้าง สวนสนุกร้าง หลายๆแห่งยังมีเค้าโครงของความงดงามในอดีตปรากฏให้เห็น แม้จะถูกกัดกร่อนไปด้วยกาลเวลา จนกลายสภาพเป็นความเก่าผุทรุดโทรม เคยนึกสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะว่าเหตุใดผู้คนจึงได้ละทิ้งมันไปและในวันนี้นะคะจะพาคุณไปรู้จักกับสิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม แต่กลับถูกทิ้งร้าง ซึ่งจะเป็นสถานที่ไหนกันบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 กระท่อมชาวประมงร้างในทะเลสาบโอเบอร์ซี ทะเลสาบโอเบอร์ซีเป็นทะเลสาบที่ขึ้นชื่อว่าใสสะอาดที่สุดในประเทศเยอรมนี เนื่องจากน้ำที่ใสจนสะท้อนให้เห็นภาพทิวทัศน์ของทิวเขาที่ส่องประกายเป็นแสงระยิบระยับจับตา และที่แห่งนี้เองคุณจะได้พบกับกระท่อมชาวประมงร้างที่ถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา แต่ธรรมชาติโดยรอบก็ทำให้กระท่อมเก่าๆหลังนี้ดูสวยงามและมีเสน่ห์อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 9 เส้นทางรถไฟร้างในไต้หวัน เส้นทางศึกษาประวัติศาสตร์ของเจียนซิง คือเส้นทางรถไฟในไต้หวัน ซึ่งถูกทิ้งร้างท่ามกลางภูเขาหมอก ซึ่งตั้งอยู่ใน Taipingshan National Forest ในเมืองยี่หลาน ซึ่งปัจจุบันนะคะได้กลายเป็นจุดชมวิวที่ยอดเยี่ยม ซึ่งถ้าใครที่ได้ขึ้นมาสัมผัสแล้วก็จะต้องประทับใจอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันสิ่งต่างๆที่เคยถูกสร้างขึ้นมาได้ถูกทิ้งร้างไปแต่ธรรมชาติก็ได้สรรสร้างและแต่งแต้มสีสันให้สิ่งเหล่านั้นดูสวยงามและกลมกลืนไปกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว อันดับที่ 8 ซากเรือร้าง SS Sairfield SS Sairfield นั้นเป็นเรือที่สร้างขึ้นในประเทศอังกฤษตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1911 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เรือลำนี้ได้ถูกใช้เพื่อขนส่งเสบียงให้กับทหาร และได้ปลดประจำการไปในปี 1972 ปัจจุบันเรือลำนี้ได้กลายเป็นซากเรือและตั้งอยู่ในอ่าวโฮมบุชทางตะวันตกของซิดนีย์ในประเทศออสเตรเลีย กาลเวลาทำให้ธรรมชาติเข้ามายึดคืนเรือลำนี้ ซึ่งในปัจจุบันนะคะได้มีต้นไม้จำนวนมากงอกเงยขึ้นอยู่เต็มท้องเรือ จนกลายเป็นป่าลอยน้ำที่กลายมาเป็นสถานที่ที่มีความโด่งดัง และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของเมืองซิดนีย์เลยล่ะค่ะ อันดับที่ 7 อนุสรณ์สถานสถานีรถไฟกลางมิชิแกน สถานีรถไฟแห่งนี้ได้เปิดเป็นครั้งแรกในปี 1914 ซึ่งจัดได้ว่าเป็นสถานีรถไฟที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยล่ะค่ะ อีกทั้งยังเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารสายหลักของเมืองดีทรอยต์อีกด้วย แต่แล้วสถานีก็ต้องปิดไปเมื่อปี 2531 ถึงแม้ว่าจะมีแผนการก่อสร้างอาคารเก่าแก่ต่างๆอีกมากมาย แต่ทว่าก็ยังคงไม่มีการก่อสร้างใดๆตามแผนที่วางไว้ และมันก็ได้ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานเกือบ 30 ปีแล้ว อันดับที่ 6 ปราสาทคิวเชิร์นในประเทศสกอตแลนด์ ปราสาทแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นประมาณปีคริสตศักราช 1450 โดยเซอร์โคลินแคมเบล ซึ่งเป็นปราสาท 5 ชั้นที่งดงามตระการตาที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1450 ปราสาทแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นปราสาทที่ถูกเก็บภาพเอาไว้มากที่สุดของสกอตแลนด์ ซึ่งมันได้ถูกทิ้งร้างไปในปีคริสตศักราชที่ 1760 หลังจากที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และทำให้เกิดฟ้าผ่าทำลายอาคารและหอคอย และด้วยเหตุนี้เองนะคะ มันจึงได้ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 250 ปีแล้ว และมันยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่ถูกทิ้งร้างที่จัดได้ว่าน่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 5 เมืองคราโค ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี ดูเหมือนมันจะเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้ชีวิตอยู่บนยอดเขาที่งดงามเช่นนี้ แต่ด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ จึงทำให้เมืองแห่งนี้ได้ถูกทอดทิ้งไปในที่สุด ซึ่งได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในปีคริสตศักราช 1963 สร้างความเสียหายให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ และในปี 1972 ก็ได้เกิดภัยพิบัติขึ้นอีกครั้ง และตามมาด้วยเหตุแผ่นดินไหวรอบที่ 2 ในปี 1980 จนนำไปสู่การอพยพคนทั้งเมืองออกจากคราโค และมันก็ได้กลายเป็นสถานที่ร้างอย่างเต็มตัวนับแต่นั้นมา ปัจจุบันนะคะมันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของอิตาลีอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 สถานีรถไฟร้างเชนสโตโควาในประเทศโปแลนด์ สถานีรถไฟเชนสโตโควาในโปแลนด์แห่งนี้ มันเคยเป็นสถานีรถไฟที่คนพลุกพล่าน ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟวอร์ซอเวียนนา กับสถานที่อื่นๆของยุโรป แต่ทว่าเมืองแห่งนี้ได้สร้างสถานีใหม่ขึ้นมาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้สถานีรถไฟเก่าๆนั้นถูกทิ้งร้างไป นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้ยินเสียงรถไฟวิ่งผ่านสถานีรถไฟแห่งนี้ แต่ทว่ามันนั้นได้กลับกลายเป็นความงดงามที่ไม่เหมือนใคร ที่เติบโตไปพร้อมกับสุสานรถไฟร้างแห่งนี้ และมันก็ได้กลายเป็นสถานที่โปรดปรานของเหล่าช่างภาพชาวโปแลนด์ ที่ชอบมาเก็บภาพสวยๆของที่นี่นั่นเองล่ะค่ะ อันดับที่ 3 โรงแรมร้างเดลซันโตในประเทศโคลอมเบีย โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1923 เป็นสถาปัตยกรรมที่โอ่อ่าสวยงาม กลายเป็นสัญลักษณ์แทนยุครุ่งเรืองของโคลอมเบีย มันเป็นแหล่งที่ใช้จัดงานสังสรรค์แก่เหล่าเศรษฐีกระเป๋าหนัก และบรรดาบุคคลในสังคมชั้นสูง มายาวนานเกือบ 30 ปี โรงแรมแห่งนี้ยังอยู่ชิดริมผาน้ำตกเตแกนดามา ซึ่งสามารถมองเห็นวิวน้ำตกได้จากหน้าต่างโรงแรมแทบทุกบาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป โรงแรมที่เคยคลึกครื้นก็ค่อยๆเงียบเหงาลง และแล้วก็ถูกทิ้งร้างไปในที่สุด ปล่อยให้ธรรมชาติกลับมายึดคืนสมบัติของมัน เหตุผลหนึ่งที่ผู้คนตีจากที่นี่ เป็นเพราะสภาพมลพิษขั้นร้ายแรงจากแหล่งน้ำซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตก แม้จนกระทั่งในตอนนี้แม่น้ำที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ก็ยังคงสภาพเป็นแหล่งน้ำที่มีมลพิษสูงที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ 2 หมู่บ้านชาวประมงร้าง ความงามที่เร้นลับบนเกาะโกชี ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของเมืองใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างคับคั่ง แต่ทว่าในจุดหนึ่งของทะเลจีนตะวันออกบนเกาะโกชี มณฑลเจ้อเจียง ได้กลายเป็นแหล่งสงบที่สร้างสรรค์ธรรมชาติ และห่อหุ้มไว้ด้วยกาลเวลาของหมู่บ้านชาวประมง บนเกาะที่ถูกทิ้งร้างไปนานหลายปี ซึ่งบ้านแต่ละหลังได้ถูกสร้างแบบโบราณที่สร้างขึ้นจากหิน และมีหลังคามุงกระเบื้องที่หาชมได้ยาก เพราะชาวประมงบนเกาะโกชีที่แต่เดิมนั้นยังชีพด้วยการหาปลา ได้ตัดสินใจย้ายเข้าไปในเขตตัวเมืองใหญ่เพื่อยังชีพ ปล่อยให้หมู่บ้านชาวประมงนี้ได้ถูกทิ้งร้าง ให้ธรรมชาติได้เข้ามายึดคืนพื้นที่แห่งนี้ จนทำให้เกิดเป็นความงดงาม ดังเช่นสวรรค์บนดิน อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะ อันดับที่ 1 Deep Valley of the Mills บริเวณหลังจัตุรัสกลางเมืองทาโซ ในใจกลางซอเรนโต ประเทศอิตาลีแห่งนี้ มีขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ถูกเก็บซ่อนไว้อย่างดี นี่คือสิ่งก่อสร้างยุคโบราณที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ ท่ามกลางหุบเขาเขียวชอุ่ม ช่องเขาแห่งนี้มีลำธารเล็กๆสองสายตัดผ่าน เมื่อมองไปยังพื้นลำธารเบื้องล่าง คุณจะเห็นโรงหม้อแป้งเก่าที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหินตั้งแต่ราวๆทศวรรษที่ 900 ก่อนจะถูกทิ้งร้างในช่วงศตวรรษที่ 19 เพราะความชื้นในหุบเขาเพิ่มสูงขึ้น จนกลายเป็นปัญหาแก่โรงโม่ แต่สำหรับพวกเฟอร์แล้วอากาศชื้นๆที่เต็มไปด้วยหมอกแบบนี้เปรียบเสมือนบ้านชั้นดีของพวกมัน ซึ่งดูราวกับว่าธรรมชาติกำลังกลืนกินอาคารหินหลังนี้ลงไป เวลาที่เหมาะกับการชมทิวทัศน์ของหุบเขามากที่สุดก็คือช่วงเช้าตรู่จนถึงช่วงสาย เพราะแสงอาทิตย์สว่างพอให้เห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน ซึ่งตอนกลางคืนนะคะซากปรักหักพังเหล่านี้ก็จะตกแต่งไปด้วยแสงไฟที่สวยงามอีกด้วยล่ะค่ะ สถานที่รกร้างหลายแห่งได้ถูกธรรมชาติมายึดคืนพวกมันไป แต่ทว่ามันกลับสร้างความสวยงามให้กับสถานที่เหล่านั้นอย่างไม่น่าเชื่อ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ